สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์สมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะสมุนไพรอยู่กับเจ้าปาเจโร่นะคะ อยู่ในราคา หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวสมุนไพรนะคะ จะพาไปดูว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะพ่นสีช่วงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็คือตัวอักษรปาเจโร่สีดำนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นปาเจโร่อักษรเป็นสีดำหรือว่าสีโครเมียมนะคะสำหรับตรงด้านหน้านะคะ กระจังหน้าปกติตรงนี้จะเป็นสีเงินนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนพ่นเป็นสีดำนะคะ คิ้วนะคะ ก็พ่นสีดำเหมือนกันนะคะ ตรงนี้สำหรับด้านหน้าเป็นชุดตกแต่งของ Sport Rider M นะคะ ตัวนี้เพื่อให้สีดำนะคะ รับกับตรงด้านหน้าด้วยนะคะสำหรับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ชุดแต่ง Sport Rider M ลูกค้ามีให้เลือกนะคะ อาจจะทรงนี้หรือก็จะมีอีกหลาย ๆ ทรงนะคะ แต่ตัวนี้นะคะมีไฟ daylight ด้านหน้าด้วยค่ะสำหรับในด้านข้างนะคะ จะมีคิ้วล้อนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวกาบข้างด้านข้างนะคะ แล้วก็ที่เราตกแต่งพ่นเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นที่หูกระจกนะคะ ปกติหูกระจกจะเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้เราพ่นเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวหลังคาถึงเสา A นะคะ อันนี้เราก็เป็นงานพ่นสีดำนะคะ ที่เปิดประตูนะคะ เราก็พ่นนะคะจากสีโครเมียมนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ที่แถมมาด้วยก็คือเบ้ารองจับมือนะคะ เพื่อกันรอยเล็บนะคะ แล้วติดตั้งนะคะกันสาดเวลาจอดรถตากแดดจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่เราพ่นเพิ่มเติมก็จะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ รวมถึงเสาฉลามนะคะ อันนี้เราติดตั้งไฟ Pajero Sport ให้นะคะ เวลาที่ลูกค้าถอยนะคะ จะขึ้นเป็นไฟสีขาวนะคะ แต่ว่าเวลาลูกค้าเบรกจะเป็นไฟสีแดงนะคะ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นกรอบป้าย Ralliart นะคะ สีดำเพื่อให้รับกับตัวรถนะคะ ชุดแต่ง Sport Rider M นะคะ ด้านท้ายจะมีไฟท้ายทับทิมอย่างนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ แถมถาดท้ายให้ลูกค้านะคะ เวลาที่ลูกค้าซื้อของจากตลาดนะคะ จะได้วางของได้ไม่ทำให้น้ำซึมเลอะไปที่พรมนะคะ แล้วตรงด้านข้างก็ยังแถม scuff plate นะคะ เวลากันรอยให้ลูกค้าเวลาขึ้นลงรถนะคะสำหรับตัวนี้ก็ติดตั้งนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถเพิ่มเติมให้ลูกค้าแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Pajero Sport ตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรนะคะ ดาวน์นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะดาวน์เพิ่มสามารถทักมาที่ inbox นะคะ ที่ Facebook นะคะมิตซูป้ายแดง by เซลล์สมุนไพรค่ะ หรือสามารถนะคะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม แปด สอง แปด แปด เจ็ด นะคะ หรือทัก ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะคะ ลูกค้า ยังไงฝากติดตามนะคะ แล้วก็สนับสนุนสมุนไพรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.